สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์อาชีพพยาบาลกันค่ะอ่าขอเชิญผู้เอ่อ ผู้ได้รับการสัมภาษณ์ แนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสารพีไกรสิทธิ์นะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ปฏิบัติงานอยู่แผนกผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลพระแสงค่ะ
ค่ะก็ เราจะเริ่มสัมภาษณ์กันเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้น อ่าอย่างแรกขออนุญาตถามเกี่ยวกับเอ่อการศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับไหนจากคณะอะไร จากที่ไหนค่ะ
จบการศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิต
โอเคโอเค
จากวิวิทยาลัยพระบรมราชชนนีสุราษฎร์ธานีค่ะ
อ่าถ้าอย่างนั้นขอถามถึงจุดเริ่มต้นทำไมถึงเลือกทำวิอ่าอาชีพพยาบาลเหรอคะ
ก็คือในแรกเริ่มเลยก็คือเรียนที่โรงเรียน อ่าพระแสงวิทยานะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เสร็จแล้วก็มันมีโครงการ อ่า เส้นทางสีขาวอะค่ะ ก็คือมี ให้นักเรียนที่ มีเกรดเฉลี่ยอย่างน้อย สามขึ้นไปสามารถสมัครเข้ามาเพื่อขอทุน การ เข้าเป็นพยาบาลในทุนการศึกษานี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เข้ามาเรียนพยาบาลนะคะ
อ๋อค่ะถ้าอย่างนั้นตอนนี้ทำงานเป็นพยาบาลมากี่ปีแล้วคะ
ทำงานตั้งแต่จบตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
อืม ถ้าอย่างนั้นเอ่อการเป็นพยาบาลเนี่ยเอ่อมีแบบว่า สิ่งที่ต้องทำในอาชีพเนี่ยมีอะไรบ้างเหรอคะ
การทำงานของพยาบาลก็จะมีหน้าที่อยู่หลายหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างก็คือเราต้องทำหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วยเป็นหลัก แล้วก็เอ่อ ให้การช่วยเหลือแพทย์ในการดูแลผู้ป่วย แล้วก็เอ่อ ทำงานเอกสารต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับวิชาชีพนะคะหรือหัตถการต่างๆจะยกตัวอย่างอย่างเช่นฉีดยาทำแผลอะไรแบบนี้ค่ะก็จะเป็นบริบริบท อ่าแต่ละส่วนที่เราปฏิบัติงานอยู่อย่างเช่นเราปฏิบัติงานที่แผนก ห้องฉุกเฉินก็จะมีอ่าบทบาทในการปฏิบัติงานอีกส่วนอีกด้านหนึ่ง อ่าก็คือการช่วยเหลือฉุกเฉินการปฏิบัติงานในแต่ละที่อย่างเช่นห้องคลอดก็ จะให้การพยาบาลดูแลเรื่องการคลอดแบบนี้ค่ะก็จะมีลักษณะเฉพาะไปแต่ละแผนกที่ให้บริการผู้ป่วย
อ๋อค่ะ ถ้าอย่างนั้นเอ่อสภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมการทำงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างเหรอคะแบบว่าไม่ต้องอยู่เวรทำงานเป็นกะอะไรยังไง
ค่ะก็คือการทำงานพยาบาลก็เอ่อเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าเราต้องทำงานเป็นเป็นกะอยู่แล้วเพราะว่าในการทำงานเราต้องทำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการดูแลผู้ป่วยนะคะก็สามารถก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนเวรกัน ทุกๆ แปด ชั่วโมงนะคะเพื่อจะให้การดูแลผู้ป่วยนะคะส่วนสถานที่สิ่งแวดล้อมในการทำงานก็ จะเป็น โรงพยาบาลที่ทุกๆคนเอ่อเคยไปนะคะก็ เป็นโรงพยาบาลของรัฐก็จะเล็กหน่อยหรือว่าเครื่องอำนวยอำนวยความสะดวกก็อาจจะ ไม่เยอะเท่ากับโรงพยาบาลเอกชนก็ จะ มีเครื่องอำนวยความสะดวกมีเอ่อเทคโนโลยีใหม่ๆเยอะกว่าประมาณนี้ค่ะ
แล้วเอ่อ สุขภาพจิตเวลาทำงานที่นี่อะไรเป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องการทำงานก็คือในการทำงานด้านอ่าการดูแลผู้ป่วยผู้ป่วยที่มารับบริการก็จะมาด้วยความไม่สบายอยู่แล้วนะคะเราก็ต้องรับบทบาทในการดูแลให้ความช่วยเหลือทั้งด้านร่างกายและจิตใจผู้ป่วยทำให้ ในการปฏิบัติงานก็อาจจะมีอ่าเรื่องเครียดได้นะคะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็คือในการทำงานของพยาบาลเราก็ได้รับการฝึกฝนมาในการที่จะอ่าดูแลผู้ป่วยด้วยความมี มีจิตใจเอื้ออารีมีอ่าความเต็มใจในการให้การดูแลผู้ป่วยอยู่แล้วซึ่งตรงนี้ก็ จะช่วยให้เราให้การดูแลผู้ป่วยได้ดีแล้วก็ไม่ทำให้เราเครียดนะคะ
ค่ะ อ่าถ้าอย่างนั้น ขอถามได้ไหมคะว่าแบบว่าตอนนี้อะค่ะคุณสารพีพึงพอใจกับงานที่ทำอยู่ไหมคะ
ก็พอใจนะคะเพราะว่างานที่ทำก็คือเอ่อเป็นงานที่ดีแล้วก็มีรายได้ที่เพียงพอแล้วก็มีความรู้ความสามารถของเราอะค่ะสามารถนำไปใช้กับครอบครัวในการดูแล เอ่อบุคคลที่รักของเราในครอบครัวได้เป็นอย่างดีดูแลตัวเองได้ด้วยนะคะก็เป็นการดูแลด้านสุขภาพซึ่งเป็นสิ่งที่ สำคัญในการใช้ชีวิตของเราอยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
แล้วคิดว่าอ่าในอนาคตอะค่ะก่อนที่แบบว่าคุณสารพีจะปลดเกษียณไปอะไรแบบนี้การทำงานพยาบาลเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมคะ
ก็คือด้านการ เอ่อทำงานด้านการพยาบาลในอนาคตถ้าในมุมมองก็คือคิดว่ามันต้องมีเรื่องการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะก็คือเราอาจจะต้องประยุกต์การใช้เทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเครื่องไม้เครื่องมือหรือวิธีการในการดูแลผู้ป่วยนะคะก็อาจจะมีการดูแลทางไกลอ่าใช้ เอ่อเทคโนโลยีในที่ เทคโนโลยีในการดูแลผู้ป่วยอย่างเช่นเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยในการตรวจรักษาในการให้การดูแลผู้ป่วยค่ะ
อืมค่ะแล้วการเป็นพยาบาลเนี่ยเอ่อคืออย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าในโรงพยาบาลเนี่ยมันก็ต้องมีเชื้อโรคหรืออะไรแบบนี้เอ่อมันมีความเสี่ยงมากไหมคะแบบว่าพวกการที่แบบเราจะติดโรคมาเวลาเราทำงานอะไรแบบนี้
ค่ะก็คือในความเสี่ยงเรื่องการ รับเชื้อโรคนะคะในในที่ทำงานก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วนะคะแต่เพียงแต่ว่าในการทำงานของเราเราจะต้องอ่าเรียนรู้เรื่องการดูแลในการป้องกัน เอ่อการรับเชื้อโรคจากผู้ป่วยเป็นอย่างดีอยู่แล้วแล้วก็มีการวางระบบต่างๆในการป้องกันเพื่อให้เจ้าหน้าที่ แล้วก็ผู้รับบริการที่มาที่โรงพยาบาลนะคะปลอดภัยจาก อ่าการรับเชื้อโรคโดยการแยกโรคหมายถึงว่าถ้าคนไข้ที่มีการแพร่กระจายเชื้อก็จะแยกไปตรวจอ่าจุดบริการหนึ่งไม่ได้ปะปนกันกับผู้ป่วยที่อ่าไม่ไม่แพร่กระจายเชื้อมันเป็นระบบการทำงานที่วางระบบไว้อยู่แล้วแล้วก็เราก็ต้องมีเครื่องป้องกันในการดูแลตนเองอย่างเช่นการสวมหน้ากากการใส่ถุงมือการ เอ่อสวมแว่นตาในการเย็บในการเย็บแผลก็เพื่อป้องกันการเอ่อกระเด็นของ เลือดหรือสารคัดหลั่งที่จะมา อ่า สัมผัสกับผู้ให้ ไอ้ผู้ให้บริการน่ะค่ะ ก็คือมันมี เอ่อ แนวทางในการดูแลอยู่แล้วตรงจุดนี้ ซึ่งโอกาสที่จะเสี่ยงในการติดเชื้อจากผู้ป่วยก็ค่อนข้างน้อยอะค่ะ
อ่าค่ะงั้นจากเอ่อการทำงานทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยแบบว่าเกือบเอ่อเป็นยี่สิบปีเนี่ยเอ่อถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยคิดว่าจะประกอบอาชีพแนวทางพยาบาลแบบนี้ไหมคะหรือว่าอาจจะเลือกแตกต่างออกไปจากประสบการณ์ที่ผ่านมา
ก็หลังจากก้าวเข้ามาอยู่ใน อ่า เส้นทางที่เป็นสายวิชาชีพของพยาบาลนะคะ ก็คิดว่าคงไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่า ค่อนข้างจะมี อ่า ประโยชน์ในการที่ตัวเองเข้ามาอยู่ใน ในวิชาชีพนี้ อย่างเช่น อ่า ที่กล่าวมาข้างต้นก็คือดูแลตัวเองสุขภาพได้ ดูแล อ่า สุขภาพของครอบครัวของคนที่เรารักได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถือว่าโชคดี เพราะว่าเรา เรามีความรู้ด้านนี้อะค่ะ
อ่าค่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะเราจะไปสู่หัวข้อถัดไปนะคะเกี่ยวกับ อ่าเป็นการให้ข้อมูลแก่ผู้ที่เอ่อสนใจในแนวทางการเป็นพยาบาลนะคะ อ่าถ้างั้น คิดว่าคนที่จะทำงานด้านพยาบาลแบบนี้อะค่ะ ควรมีคุณสมบัติอย่างไรคะ
คุณสมบัติของของพยาบาลนะคะ ก็คืออันดับแรกต้องเรียนสายวิทย์คณิตก่อน หลังจากจบสายวิทย์คณิตแล้วก็ไปสอบเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยที่เป็นคณะพยาบาลศาสตร์ หรือ อ่า สถาบันที่สอนพยาบาลเฉพาะอย่างเช่นสถาบันพระบรมราชชนก หรือสถาบันพระบรมราชชนนีนะคะ ซึ่งเปิดรับ อ่า พยาบาลโดยเฉพาะอยู่แล้วนะคะ ก็มี อ่า หลายสถาบันด้วยกันนะคะ แล้วก็ เอ่อ ต้องมี อีกอย่างหนึ่งคุณสมบัติก็คือเรื่อง อ่า โรคประจำตัวหรือ อ่า สิ่งที่ เป็นอุปสรรคต่อการเรียนพยาบาลนะคะ อย่างเช่นเป็นลมชักเป็นโรคหัวใจเป็นโรคร้ายแรงหรือ อ่า พิการอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ ก็ไม่สามารถเรียนพยาบาลได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เอ่อ เราอาจจะต้องมี ความตั้งใจที่อยากจะเป็นพยาบาลร่วมด้วยนะคะ เพราะว่าการเข้ามาสู่การทำงานในวิชาชีพก็ค่อนข้างจะ เอ่อ เคร่งเครียดในการเรียน เรียนค่อนข้าง อ่า หนักนิดนึง แต่ว่าก็สามารถ ทุกคนสามารถทำได้อยู่แล้วค่ะ มั่นใจว่าทุกคนสามารถทำได้
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะอ่าแล้วคิดว่าในอนาคตต่อไปอะค่ะอาชีพพยาบาลเนี่ยความต้องการของตลาดแรงงานจะยังคงเป็นยังไงบ้างคะแบบว่าจะมีโอกาสตกงานสูงไหมหรือว่ายังไงในอนาคตอะค่ะ
ก็คือวิชาชีพพยาบาลเป็นวิชาชีพที่เอ่อขาดแคลนมาตลอดแล้วก็ตอนนี้ก็ยังขาดแคลนอยู่นะคะแล้วก็ในอนาคตประมาณสิบปีคิดว่าไม่ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการตกงานแน่นอนเพราะว่าเป็นวิชาชีพที่เอ่อต้องใช้ความสามารถต้องใช้เอ่อ ความพิเศษในการในการให้การดูแลผู้ป่วยอะค่ะ ต้องใช้เขาเรียกวิชาชีพเฉพาะซึ่งเอ่อ จะ เอ ไอ หรือหุ่นยนต์อะไรแบบนี้ค่ะค่อนข้างจะมาแทนที่ได้ยากนะคะซึ่งอนาคตคิดว่าไม่ตกงานแน่นอนค่ะ
ค่ะ อ่าถ้าอย่างนั้นเอ่อเราจะหลังจากเรียนจบอะไรแบบนี้นะคะมีที่ไหนที่แบบว่าเปิดรับเอ่อผู้ที่อยากทำอาชีพเป็นพยาบาลอะไรแบบนี้บ้างคะสามารถไปสมัครงานได้ที่ไหนอะไรแบบนี้
ก็ ถ้าจบพยาบาลแล้วก็เราต้องมีเอ่อใบประกอบวิชาชีพนะคะซึ่งอันนี้เราต้องสอบ ให้ผ่านสภาการพยาบาลนะคะก็จะสามารถมาสมัคร เป็นพยาบาลได้หลายภาคส่วนอย่างเช่นภาครัฐนะคะก็เป็นโรงพยาบาลของรัฐทุก ทุกๆโรงพยาบาลนะคะที่เปิดรับสมัครนะคะแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนต่างๆนะคะแล้วก็สามารถทำเป็นฟรีแลนซ์ก็คือ เอ่อรับดูแลผู้ป่วยที่เอ่อ ติดบ้านติดเตียงหรือว่าผู้สูงอายุแบบนี้ได้เลยค่ะเพราะแนวโน้มต่อไปสังคมของเราก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอยู่แล้วนะคะโอกาสที่เอ่อผู้สูงอายุต้องมีผู้ดูแลนะคะก็เราเราเป็นพยาบาลเราก็มีความรู้ด้านการดูแลผู้สูงอายุอยู่แล้วก็สามารถไป เอ่อทำงานตรงจุดนี้ได้หรือไม่ก็ทำงานในเอ่อ โรงโรงงานหรือว่าเอ่อ จุดที่ต้องมี พยาบาลนะคะอย่างเช่นห้างสรรพสินค้าหรือโรงงานหรือเอ่อสถานที่เอ่อต่างๆที่เขาต้องการจ้างงานของพยาบาลค่อนข้างมีหลากหลายเช่นกันค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะถ้าอย่างนั้นเป็นคำถามสุดท้ายแล้วเอ่อมีคำแนะนำอะไรให้กับผู้ที่อยากสนใจอยากจะเป็นพยาบาลบ้างไหมคะ
ก็ถ้าคำแนะนำก็คือเอ่อในการที่จะมาเรียนพยาบาลนะคะก็ต้องมีความตั้งใจแล้วก็เอ่อสนใจในวิชาชีพพยาบาล เอ่อเป็นเป็น สิ่งแรกนะคะเพราะว่าการเรียนวิชาชีพพยาบาลก็เป็นวิชาชีพที่เรียน ใช้เวลาสี่ปีนะคะในการเรียนแล้วก็อ่าต้องมีอ่าทักษะในการดูแลผู้ป่วยทั้งด้านจิตใจแล้วก็ร่างกายนะคะอย่างเช่นเอ่อต่อไปอนาคตเราก็ต้องอ่าทำแผลฉีดยาเจาะเลือดหรือไม่ก็อ่าต้องให้การดูแล เอ่อด้านต่างๆแก่ผู้ป่วยอะค่ะเราอาจจะต้องมีความอดทนแล้วก็มีความขยันนะคะแล้วก็ซื่อสัตย์
ค่ะขอบคุณที่มาให้สัมภาษณ์นะคะอ่าขอบคุณมากๆจริงๆค่ะเราจะจบการสัมภาษณ์แต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีอย่างยิ่งค่ะ